สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คนไทยเรานั้นนะคะนิยมที่จะใช้ถ้อยคำที่มีความไพเราะสละสลวย และมีสัมผัสคล้องจองกันนะคะ คำไทยเรานั้นก็มีอยู่มากมายหลากหลายทีเดียว ที่จะให้เราได้เลือกพูด เลือกเขียน ถ้อยคำในการเขียนนั้นก็จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะคะ คือร้อยแก้วและร้อยกรอง สำหรับร้อยแก้วนั้นจะเป็นการเรียบเรียงถ้อยคำข้อความให้เป็นระเบียบแบบแผนนะคะ ที่จะใช้สื่อความหมายได้อย่างชัดเจน ไม่มีลักษณะบังคับ ส่วนร้อยกรองนั้นจะเป็นการเรียบเรียงถ้อยคำให้ไพเราะสละสลวย มีสัมผัสคล้องจองค่ะ รายละเอียดของร้อยกรองจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญติดตามชมในช่วงต่อไปของรายการค่ะ ร้อยกรองคือข้อความเขียนที่มีการเลือกใช้คำโดยนำมาประกอบกันเข้าตามลักษณะบังคับของคำประพันธ์แต่ละประเภท ลักษณะบังคับดังต่อไปนี้ได้แก่ คณะ คือแบบบังคับที่วางกำหนดกฎเกณฑ์ไว้ในคำประพันธ์แต่ละชนิด เช่น คำประพันธ์บทหนึ่งจะมีกี่บาท แต่ละบาทมีกี่วรรค สัมผัส คือลักษณะบังคับให้ใช้คำที่มีเสียงคล้องจองกัน ซึ่งมีสองชนิด คือสัมผัสสระ คือเสียงสระคล้องจองกัน และสัมผัสอักษร หรือสัมผัสพยัญชนะ คือเสียงพยัญชนะคล้องจองกัน ครุละหุ คือคำที่มีเสียงหนักเบา ใช้ในคำประพันธ์ประเภทฉัน ครุคือเสียงหนัก ละหุคือเสียงเบา เอกโท คือคำที่บังคับด้วยวรรณยุกต์เอกโท นิยมใช้ในคำประพันธ์ประเภทโคลงและร่าย คำเป็นคำตาย ใช้ในคำประพันธ์ประเภทโคลงเป็นส่วนใหญ่ คำเป็น คือคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาว และมีตัวสะกดในแม่กง กล กลม เกย เกล เช่น คำว่าการ คำตายคือคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นและมีคำที่ประสมด้วยมาตราตัวสะกดในแม่กก กด กก เช่นคำว่ากัก พยางค์คือเสียงที่เปล่งออกมาหนึ่งครั้งแล้วมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ วรรณยุกต์ คือลักษณะการใช้คำที่กำหนดให้ใช้รูปวรรณยุกต์ใดๆตามตำแหน่ง คำนำ คือคำที่กล่าวขึ้นต้นในบทนำของคำประพันธ์เช่นเมื่อนั้นบัดนั้น คำสร้อย คือคำที่ใช้ลงท้ายบทหรือบาทของร้อยกรองเพื่อให้ได้ใจความสมบูรณ์หรือบอกความรู้สึกให้เกิดความไพเราะ นิยมใช้คำเป็นเช่น พี่เอ๋ย แฮ แลนา ร้อยกรองเป็นงานเขียนที่ผู้แต่งได้เลือกสรรถ้อยคำนำมาเรียบเรียงตามลักษณะบังคับ มีสัมผัสคล้องจองทำให้เกิดเสียงที่ไพเราะนะคะ ลักษณะพิเศษของร้อยกรองนั้นก็คือความหมายจะเกิดจากอารมณ์และจินตนาการซึ่งจะแสดงให้ถึงความอุตสาหะและภาคเพียรของผู้แต่งเป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ สำหรับร้อยกรองนั้นจะมีอยู่ด้วยกันหลายประเภทนะคะขอเชิญติดตามชมในช่วงต่อไปของรายการค่ะ ร้อยกรองแบ่งได้ห้าชนิด กาบ มีหลายชนิด เช่น กาบยานีกาบสุรางคนางกาบเหเรือเป็นต้น ตัวอย่างกาบเหเรือ เรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียงนกบินเชียงไปทั้งหมู่ ตัวเดียวมาไรคู่ เหมือนพี่อยู่เดียวเอกา กลอน มีหลายชนิด เช่นกลอนแปด กลอนหก กลอนเสภาเป็นต้น ถึงคลองควางบางจากยิ่งตรมจิต ใครช่างคิดชื่อบางไว้กลางกัน ว่าชื่อจากแล้วไม่รักรู้จักกัน พี่เคราะห์ครันหรือมาคล้องกับคลองบาง ทั้งจากที่จากคลองเป็นสองข้อ ยังจากกอก็ขึ้นในคลองควาง โอ้ว่าจากช่างมารวบประจวบทาง ทั้งจากบางจากไป ใจระทม โคลง เป็นร้อยกรองที่บังคับคำเอกคำโท มีทั้งโคลงสองโคลงสามโคลงสี่สุภาพโคลงดั้นโคลงกระทู้ ดังตัวอย่างโคลงสี่สุภาพในโคลงโลกนิต รักกันอยู่ขอบฟ้า เขาเขียว เสมออยู่หอแห่งเดียว รวมห้อง ช่างกันบ่แลเลี้ยว ตาต่อ กันนา เหมือนขอบฟ้า มาปอง ป่าไม้ มาบัง ฉัน เป็นคำประพันธ์ที่มีต้นเค้าจากอินเดียมีหลายชนิดเช่นอินทรวิเชียรฉันท์ ภุชงคประยาตฉันท์วิชุมาลาฉันท์วสันตดิลกฉันท์เป็นต้น ดังตัวอย่างวสันตดิลกฉันท์บทสวดพาหุงแปลพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุต ตรสมา ที่นาโพธิบัลลังก์ ร่าย เป็นคำประพันธ์เก่าแก่ ที่สืบทอดมาจากเพลงพื้นบ้านก่อนสมัยสุโขทัย ร่ายมีหลายชนิดเช่นร่ายด้านร่ายสุภาพร่ายยาว ร้อยกรองประกอบด้วยถ้อยคำหรือพจน์ และสัมผัสดังต่อไปนี้ พจน์ หมายถึงการใช้ถ้อยคำสำนวนหรือการใช้ภาษาในร้อยกรองซึ่งได้แก่ การใช้โวหาร หมายถึงชั้นเชิงหรือสำนวนการแต่งหนังสือหรือการพูดเช่น อุปมาอุปไมย คือการเปรียบเทียบของสองสิ่งทั้งในด้านความเหมือนหรือความแตกต่าง อุปไมยคือเนื้อความที่ต้องการกล่าว อุปมาคือสิ่งที่นำมากล่าวเปรียบ ตัวอย่างเช่น แล้วว่าอนิจจาความรัก เพิ่งประจักษ์ดังสายน้ำไหล ความรักเป็นอุปไมย สายน้ำไหลเป็นอุปมา อุปลักษณ์ คือการกล่าวเปรียบเทียบอีกวิธีหนึ่งแต่ไม่กล่าวเปรียบตรงๆใช้วิธีกล่าวเป็นในๆให้เข้าใจเอาเองเช่น เมื่อคืนนี้ตีนแมวย่องเข้าบ้าน เหงื่อกูที่สูกินจึงก่อเกิดมาเป็นคน อธิพจน์ อธิพจน์คือการเปรียบเทียบอย่างเกินจริง เช่น เรียมร่ำน้ำเนตรท่วมถึงพรหม ของศรีปราชญ์ ปฏิพจน์ หมายถึงการเปรียบเทียบสิ่งที่ตรงข้ามกันหรือขัดแย้งกันเช่น รักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อ นามนัย หมายถึงการใช้คำเรียกชื่อบุคคลโดยเปรียบกับสิ่งอื่นเช่น เรียกผู้หญิงว่าจอมขวัญ เรียกกษัตริย์ว่าเจ้าชีวิตเป็นต้น การใช้สัญลักษณ์ คำที่เป็นสัญลักษณ์คำเดียวแต่มีความหมายกว้างไกล ผู้แต่งคำประพันธ์แต่ละคนจะมีกลวิธีในการเปรียบเทียบที่ลึกซึ้งตามแบบของตนเองเช่น โลกนี้มิอยู่ด้วยมณีเดียวนา ทรายและสิ่งอื่นมีส่วนสร้าง มณีเป็นสัญลักษณ์แทนชนชั้นสูง ทรายเป็นสัญลักษณ์แทนสามัญชน บุคลาธิฐานคือการให้ชีวิตแก่สิ่งที่ไม่มีชีวิต ทำสิ่งที่เป็นนามธรรมให้เป็นรูปธรรม เช่น เสียงซากอิฐปูนสะอื้น วังเวงพื้นเวียงไทยไหว เสียง ร้อยกรองมุ่งสร้างความไพเราะแก่ผู้อ่าน เสียงจึงมีความสำคัญมาก เสียงในร้อยกรองไทยมีดังนี้ เสียงสัมผัส ในร้อยกรองจะมีทั้งสัมผัสพยัญชนะ สัมผัสนอกและสัมผัสใน เช่น ร้อนร้อนสุริโย อัสดง เรื่อยเรื่อยลับเมนลง คำแล้ว ร้อนร้อนจิตจำนง นุชพี่เพียงแม่ เรื่อยเรื่อยเรียมคอยแก้วคลับคลาย เรียมเลี้ยว เสียงวรรณยุกต์ ร้อยกรองไทยบางประเภทบังคับเรื่องเสียงวรรณยุกต์ ลีลาร้อยกรองของไทยคล้ายลีลาของดนตรี ทำให้เกิดความไพเราะเช่น กลอนสุภาพ ท้ายวรรคที่สองหรือวรรครับ ให้ใช้เสียงจัตวาเป็นต้น ดังตัวอย่าง ถึงบางซ่อนเหมือนเขาซ่อนสมอนพี่ ซ่อนไว้นี่ดอกกระมัง เห็นกว้างควาง เจ้าเยี่ยมหน้าออกมา พี่หน่อยนาง จะลาร้างแรมไกล เจ้าไปแล้ว เสียงธรรมชาติ กวีนิยมใช้เสียงของคำเลียนเสียงธรรมชาติ สุนทรภู่เป็นกวีที่ใช้เสียงประเภทนี้ได้ดียิ่ง ตัวอย่างเช่น ต้อยตริดติดตีเจ้าพี่เอ๋ย จะละเลยเร่ร่อน ไปนอนไหน แออีหอยซอยฟางสุมาลาย แม้นเด็ดได้แล้วไม่ร้างให้ห่างเฉย ร้อยกรองมีคุณค่าต่อผู้อ่านทั้งด้านจิตใจ สติปัญญาและในการปฏิบัติดังนี้ คุณค่าทางด้านจิตใจ บทร้อยกรองที่ไพเราะกินใจ จะช่วยกล่อมเกลาจิตใจของผู้อ่านให้มองโลกในแง่ดี มีความคิดและปรารถนาดีต่อผู้อื่น ประทับใจในการปฏิบัติที่ดีงาม ดังเช่นบทร้อยกรองในเรื่องรามเกียรติ์ตอนที่ไพเราะ กล่าวถึงเรื่องราวของพระรามกับนางสีดาผู้ซื่อสัตย์และอดทนรอคอยพระรามเป็นเวลากว่าสิบปี คุณค่าทางด้านสติปัญญา ผู้แต่งจะใช้ความสามารถแต่งคำประพันธ์โดยแฝงนัยยะความหมายไว้ให้ผู้อ่านคิดค้น ผู้อ่านจะรับรู้ความหมายที่แฝงอยู่โดยการอ่านและคิดตามด้วยความพินิจพิจารณา ซึ่งอาจคิดได้ไม่เหมือนกัน ดังที่มีผู้กล่าวไว้ว่า สองคนยนตามช่อง คนหนึ่งมองเห็นโคลนตม อีกคนหนึ่งแหลมคม มองเห็นดาวอยู่พราวพราย คุณค่าในการปฏิบัติ บทร้อยกรอง บางครั้งก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสั่งสอนคุณธรรมแก่คนมาทุกยุคทุกสมัย เมื่อผู้อ่านอ่านร้อยกรองแล้วเกิดอารมณ์สะเทือนใจ เกิดความคิดวิจารณญาณ ก็จะแสดงออกในทางปฏิบัติ เช่น เป็นคนชอบอ่านหนังสือ มีนิสัยช่างสังเกตสิ่งรอบๆตัว เป็นคนโอบอ้อมอารี เป็นคนมีคุณธรรมและประพฤติดีเป็นต้น นับได้ว่าคำประพันธ์ประเภทร้อยกรอง ได้แสดงให้เห็นถึงเจตนาของผู้แต่งที่มุ่งจะสร้างความประทับใจให้แก่เพื่อนมนุษย์ คือผู้อ่านให้ได้รับความเพลิดเพลินนะคะ และนอกจากนั้นก็ยังได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถของผู้แต่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ถ้อยคำภาษา การใช้ศิลปะในการประพันธ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง สมควรแก่การส่งเสริม และอนุรักษ์ไว้เป็นมรดกของชาติสืบต่อไปนะคะสำหรับรายการในวันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ